ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็มาตามที่บอกทุกคนไว้แล้วนะครับ ว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษที่ทุกคนอาจจะต้องคิดถึงอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติของเราเลยครับ
สวัสดีจ้าทุกคน มาม่าเองนะคะทุกคน วันนี้มาม่าก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่มาม่าหายไปนานเกือบสิบปีเลย
เออเดี๋ยวนะครับมาม่ามาม่าหายไปแค่ไม่กี่เดือนเองนะครับ
เออจริงเหรอมาม่าคงลืมแล้วล่ะสงสัยมาม่าทำผมบ่อยนะคะ เขาคงสระผมมาม่าบ่อยจนสมองมาม่าพังแล้วล่ะค่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับมาม่าแล้ววันนี้มาม่ามาทำอะไรเหรอครับถึงติดต่อผมมา วันนี้นะคะทุกคนมาม่าจะมาสอนทำ meatball ซอสไวน์แดงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาม่าเข้าครัวมาได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการบดเนื้อของเราก่อนค่ะ ค่อยๆบดเลยนะจ๊ะ แบบนี้เหรอครับมาม่าทำไมเนื้อมันไม่เห็นลงมาเลยอะอ๋อสงสัยผมหมุนผิดด้านครับมาม่า
แกนี่มันก็จริงๆเลยนะ ผ่านมาต้องนานมาม่าสอนไม่เคยจำ
ครับ ก็หมุนอยู่นี่นี่ครับ
ครับ โอเคจ้ะทุกคนตอนนี้เนื้อของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ Wow, even better than Mama. ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะทำการปรุงรสเนื้อของเราค่ะ ส่วนผสมจะค่อยๆถูกเปิดออกมานะคะ ขั้นแรกค่ะใส่เกล็ดขนมปังลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเออมะรึกกึกกึ๋ยจงออกมา ลูกจันเทศค่ะ ใส่ลูกจันเทศลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน จากนั้นมาม่าก็จะค่อยๆเปิดฝาออกอย่างช้าๆอาชิลืมแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ
มาม่าครับทำไมมาม่าต้องลีลาด้วยครับ
ถ้ามาม่าไม่ลีลาแล้วมาม่าจะมีอะไรมาให้คนดูล่ะคะ
อ๋อจริงด้วยครับมาม่าขอโทษครับไม่ยุ่งแล้วครับ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะทุกคนครับ ต่อไปไม่พริกไทยก็คงจะเอ่ออะไรสักอย่างนะครับ เออพริกไทยจริงๆด้วย
เสร็จแล้วจากเครื่องปรุงของเรา ต่อไปเราก็จะทำการผสมให้เข้ากันนะคะ Wow, even better than Mama.
อ๋อลืมบอกไปเลยนะคะทุกคนใครสังสังเกตวอลเปเปอร์บ้างคะมาม่าเปลี่ยนวอลเปเปอร์แล้วนะคะทุกคนพอดีครัวครัวมาม่ามีตังค์จาก YouTube เข้ามาเยอะมากเลยค่ะ แต่แกยังไม่มีสินะ
ใช่ครับมาม่าผมยังไม่ดังด้วยซ้ำเลยอะ
ช่างมันเถอะจ้ะมาม่าจะสอนทำอาหารต่อแหละ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนวดเนื้อให้เข้ากับส่วนผสมที่เทลงไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ดันขึ้นเอียงซ้ายเอียงขวาดันขึ้นดันลงไปเรื่อยๆนะคะ ดันลงดันลงดันลง แล้วก็ขยำไปทางซ้ายขยำลงขยำขึ้นขยำทางซ้ายขยำทางซ้ายแล้วก็
ขยับลงมาม่าไม่ต้องพูดมากได้ไหมครับผมทำอยู่
งั้นแกก็ทำไปเร็วๆครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็หมุนหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Wow! Even better than Mama! ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการคลึงลูก มิตบอลของเรานะคะ แล้วก็ใส่มาในมือนะคะแล้วก็ค่อยๆคลึงค่ะคลึงเป็นลูกกลมๆนะคะไม่ใช่โอนิกิริ แบบนี้ค่ะ
อ๋อครับมาม่าแค่นี้ผมทำได้อยู่แล้ว อ่าคงต้องอย่างนี้สินะครับทุกคนค่อยๆหมุนเป็นก้อน
เร็วๆจ้ะเวลาจะหมดแล้ว
ครับมาม่า
เก่งมากเลยจ้า Wow! Even better than Mama! ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการผัดมีทบอลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผัดค่ะผัด ขั้นตอนนี้ต้องผัดอย่างทั่วถึงนะคะอย่าให้สุกเกินไปหรือว่าดิบนะคะถ้าสุกเกินไปก็จะ overcook จนเกรียมได้เลยล่ะค่ะ ตอนนี้ meatball ของเราสีเริ่มสวยแล้วนะคะเดี๋ยวหมอมาจะผัดต่ออีกนิดนึง แล้วก็ทำการปิดไฟแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ Wow! Even better than Mama! แหมหน้าตาออกมาดูใช้ได้เลยนะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะทำการผัดกับซอสนะคะ เราก็ตั้งตั้งเตาค่ะเทไวน์แดงลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันค่ะเอาให้ไวน์แดงซึมซับเข้าไปในเนื้อของมิตบอลเลยนะคะทุกคน
ครับมาม่า
คนไปจ้ะอย่าบ่น แต่ซอสมะเขือเทศเล็กน้อยนะคะทุกคนเพื่อความหอมหวาน ขั้นตอนนี้เราจะทำการเพิ่มไฟนะคะเพื่อให้มันเดือดค่ะ คนไปคนไปอย่าบ่นมากนะแกน่ะ
ครับมาม่า
เราก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเออเออใส่ผิดวัตถุดิบค่ะต้องใส่บราวน์ซอสนะคะ คนต่อไปอีกค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เข้าเข้าเนื้อแล้วค่ะ เราก็จะทำการหรี่ไฟลงนะคะทุกคน
ครับมาม่าต่อไปผมเดาได้เลยนะครับว่าต้องผัด เอ้ยไม่ใช่ผัดคน
ถูกจ้ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ meatball ของเรา หอมซอสไวน์แดงอย่าบอกใครเลย Wow, even better than Mama! เอาสามหัวใจไปเลยค่ะ เด็กๆทำได้ออกมาอร่อยสุดๆไปเลยนะคะทำตามสูตรมาม่าได้อย่างเป๊ะๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะคะ เขาจะได้จ้างมาม่าต่อค่ะ You did it! สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เช่นกันครับทุกคน ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งไปแล้วครับบ๊ายบายอีกทีหนึ่งนะครับ